ไปเลยไปเลยบ่ต้องมายุ่งกับข้า
แม่แม่อย่ามาดื้อจะนี่ เปิ้นบอกให้ไปก็บ่ไป
บ่ไปข้าซึ่งไป
นี่คือเรื่องราวของป้าแอล อายุ เจ็ดสิบ ปี ป้าแอลพักอาศัยอยู่กับลูกสาวสองคน ป้าเป็นคนที่ขี้หงุดหงิด โมโหง่าย ที่สำคัญป้าเป็นผู้ป่วยโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง และไตวายเรื้อรังระยะที่สาม
แม่มีอาการป่วยมาหลายปี เฮาเองก็เป็นห่วง ห่วงที่เปิ้นดื้อ บ่ค่อยดูแลตัวเอง ขาดกินยาพ่อง บ่ค่อยออกกำลังกาย ก็อยากให้เปิ้นกินยา ไปหาหมอตามนัด สุขภาพเปิ้นจะได้ดีขึ้น เฮาก็อยู่ด้วยกันแค่สองคน อยากจะอยู่กับเปิ้นไปเมินๆ
จนมาถึงวันหนึ่ง
บ่ก้องมาถึงโรงพยาบาล เจ้าหน้าที่ก็ให้การต้อนรับดูแลแม่ และผู้ป่วยทุกคนเป็นอย่างดี มีแพทย์ให้ความรู้เรื่องโรค ตรวจรักษาอย่างใส่ใจ มีพยาบาลให้ข้อมูลเรื่องการรักษาพยาบาล มีนักโภชนาการแนะนำเรื่องการกิน นักกายภาพแนะนำการออกกำลังกายให้เหมาะสมกับแม่ นักวิชาการสาธารณสุขแนะนำเรื่องการปรับพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆ มีเภสัชกรแนะนำเรื่องยาอย่างชัดเจน หมอทุกคนเป็นกันเอง ให้บริการด้วยใจ ยิ้มแย้มแจ่มใส ใส่ใจดูแลแม่เป็นอย่างดี จะสังเกตได้ว่าแม่เปิ้นจะยิ้ม และก็จะหมดความกังวลใจ วันนั้นก่อนปิกบ้าน ปี้อสมได้ป้าแม่ไปตีหน่วยไตเทียมของโรงพยาบาล คุณพยาบาลให้การต้อนรับให้คำแนะนำ ตีนี่น้องเห็นสีหน้าและแววตาของคุณแม่เปิ่นเปลี่ยนไป จากวันนั้นคุณแม่ก็เริ่มเปลี่ยนพฤติกรรม ดูแลตัวเองมากขึ้น กินยาตามคำแนะนำ ดื้อน้อยลง คุณหมอ คุณพยาบาลยังคงติดตามดูแลแม่อย่างใกล้ชิดทั้งการวิดีโอคอลคุยกับคุณหมอ และทีมที่ติดตามเยี่ยมบ้านคุณแม่เป็นระยะ ผ่านไปบักกี่เดือน ตอนนี้คุณแม่อาการดีขึ้นมาก ค่าไตดีขึ้น ความดันโลหิตลดลง ค่าน้ำตาลควบคุมได้ บ่กลัวการไปหาหมอ และบ่ดื้อแหมแล้ว
แล้วหมอครอบครัวดียังไงครับ
หมอครอบครัวดีตรงที่ทันสมัยใกล้ชิดเป็นมิตรในดวงใจ ดีแต่แต่เลยเจ้า
ต่อไปแม่จะมาดื้อ